สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการยกเลิกข้อความไม่ให้คนเห็นทั้งเราและเพื่อนใน Line จะมีวิธีการขั้นตอนการทำยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปทำก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยครับเริ่มต้นนะครับผมนะให้เราไปที่แอปพลิเคชัน Line ของเรานะครับผมนะคลิกเข้าไปเลยปึ้มนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะมาดูที่แชทนะครับผมนะมาดูที่แชทนะครับว่า เเราเนี่ย แชทหาใครบ้างนะครับนี่ผมแชทหาหมูสราวุธนะครับแล้วก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับที่ทักมาเนาะ ทีนี้เราแชทหาหมูสราวุธเราส่งสติกเกอร์ไปเนี่ยเราส่งสติกเกอร์ไปผิดนะครับ เราอยากลบข้อความไม่ให้หมูสราวุธเห็นแล้วก็ลบออกจากหน้าแชทของเราด้วยให้เรากดไปค้างที่ข้อความกดค้างนะ เราก็จะมีคำว่ายกเลิกข้อความเห็นไหมครับมีคำว่ายกเลิกข้อความนะ ให้เรากดยกเลิกนะครับปึ้ง ปึ้ง นี่ครับ คุณได้ยกเลิกข้อความแล้วนะครับผมนะถ้าสมมุติว่าเรานะครับไปกดลบเฉยๆนะครับในแชทของหมูสราวุธเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์นี้อยู่แต่ว่า ในหน้าแชทไลน์ของเราเนี่ย ไม่มีสมมุติว่าเราลบอ่ะปึ้ง กดค้างใช่ไหมครับแล้วก็ลบ ปุ๊บกดลบปุ๊บ ปุ๊บเนี่ย ลบนี่ครับมันจะไม่เห็นคำว่ายกเลิกข้อความนะครับมันจะหายไปเลยข้อความนั้นแต่นะครับ ในหน้าของหมูสราวุธหรือเพื่อนของเราที่แชทด้วยเนี่ยของเขาเนี่ยยังค้างอยู่หน้าแชทเขาอยู่นะครับดังนั้นถ้าส่งข้อความผิดนะครับไม่อยากให้ เพื่อนเห็นเนี่ย เราต้องยกเลิกข้อความเท่านั้นนะครับผมนะสมมติสติกเกอร์นี้ปึ๊ดกดค้างนะครับผมนะถ้าเราจะยกเลิกข้อความไหนให้เรากดค้างนะครับ อ่าแล้วก็กดยกเลิกข้อความ ปึ้ง ปึ้ง เพียงเท่านี้ครับผมนะเพื่อนของเราเนี่ยก็จะเห็น คุณยกเลิกข้อความในหน้าแชทของเพื่อนเราเนี่ยก็จะเห็นแบบนี้ด้วยนะ ก็จะไม่เห็นจะไม่ทันอ่านข้อความของเราแน่นอนนะครับก็มีประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการ ยกเลิกข้อความไม่ให้เราแล้วก็เพื่อนเห็นข้อความนั้นอีกต่อไปนะครับผมนะโอเคใครทำได้ไม่ได้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ผมอ่านด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ